เนี่ยนะพี่น้อง
ตื่นแล้วค่ะตื่นแล้ว
อีหลีอีนี่นั่นว่าอาบน้ำ มันบ่ค่อยอาบเลย
ผู้ใดเหี่ยวใส่หมอนอีเบียร์
พี่เบียร์ดู
ทุกข่าวมันกับว่าซักพวกนี้
กับบ่มีเดี๋ยวบ่มีเลย
ตรงเรา
ใส่มาหางานเหรอ
เราคู่เขา มาใส่ไป
ต้องมาหาว่าใส่ไปสีขาวคนนี้อยู่นี่
ใส่มาหางานเหรอ
หาหรือหาเรียน
เปลี่ยนมือเงินเขาออกแล้ว ดีลบบ่นี่มันบ่ค่อยเบิกเงินนี่
บ่ค่อยเบิกไม่ได้อยู่
พอเสียคือน้ำบ่อาบ พอดีคือบ่ค่อยเบิกเงิน
ก็ขึ้นยังไงขึ้นอยู่ มาอยู่
ตามคนเล่าเขียนรับผิดชอบเด้อ
เอาบัดนี้เมียคือจะออกทางคุณผัวคือออกทางพี่บัด
ออกมาโลดออกมาโลด
สนมเอกคือจะออกทางคุณมาแม่ตายเร็วๆพี่ ตายแล้ว
มันบ่หนาวดิลูก
พี่ลงไปต่อสู้ขึ้นเมื่อไหร่
นี่ท่านนี่เห็นบ่นี่ ขนาดมันบ่อาบน้ำมันยัง มันบ่เหลี่ยมใส่
แต่พี่
ใส่เกลือมันบ่หนาวไงใส่เกลือ
อย่างนั้นอีกคือผิดทางบ่
ใส่สุดเป็นเร็ว
กินอยู่เลย
คันว่า12 องศานี่จะใส่เสื้อกันหนาวเด้อ
ทุกอย่างมัน
ถอด
เห็นไหม
โอ้
พี่โรชีวิตเขาเลยข้ามี ผมพ่อกำเนิดเพชรแม่
ปากกันนี่ละตุน
ที่ซอยชีวิต
เอาไปรับของฉากนี้
บ่ออกกาสร้างมันเขาสิเตยล่าแล้ว
แล้วพวกเขาพวกนี้
ถอดออกมันบ่หนาวเป็นน้ำหมอลำนี่ละผ้าเขาใส่
แม่ เดี๋ยวเขียนไม่อยากมีปัญหา
เอา
ซอกกระใส่เนี่ย ซอกกระใส่
ต่อข่อยมาไล่ขาลูกน้องข่อยบ่ให้ใส่เสื้อกันหนาว ขันมันบ่15 องศาอย่าใส่เสื้อกันหนาว เขาตั้งโพสต์มาแล้ว
อารมณ์
ตั้งโค้ดไม่แล้ว
ไม่พี่น้องมันจะมาเรื่องมันนะ
เอามันเป็นชุดล้ำ มันเป็นชุดล้ำของคอยมันก็ต้องใส่กันซี่
รับรองว่า มองจากกับเสด็จแม่ ว่าเขาก็สร้างความเดือดร้อนอย่างแน่นอนเลยค่ะ
หนาว ใจจังไดมันหนาว
มันขึ้นใจจะสีชมพู
มันเป็นชุดล่ำของข่อยข่อยก็ต้อง ไม่ใช่โตแม่จะเป็นความลับของ
เอาเรื่องสอดถุงเท้า
นั่น
ไปแล้วมัน
เสียใจว่าเป็นจะวุ่นแห้งเสียใจ
โอ้ยเกิดเพชรขึ้นมาแล้ว
ใส่สีเดียวกันกับชุดเพชรอยู่นี่
ก็ลงสมบัติเป็นมันเป็นคนใด ว่ามันกับใช้ไว้กว่าเสียที่ภาคตา เอกพวกพ่ออย่างขาอุลาอ่อนดังไฟ แม่ต้องเก็บเสียไว้
จะเตยล่าแล้วครับพี่น้องภาพฉากสุดท้ายแล้วนะคะ
ของผมที่แม่ต้องมีแผนบอ
ภาษาพ่อปานนี้แม่ลูกนี้แทน
อีรอบพ่อ
แต่เนี่ยอีละแม่น้อง
มีแน่
อยากพิจารณาใจ ว่าจะ
พอเกโด
ว่ามีฟืนอีกเทียต่อ คนรู้บายนี้ต้องให้สมเหตุสมผล นี่แยกย่นไหวปี อยาก
ผู้ใดว่าสิบ่หนาว
โอ้ยได้เลยต้องเอาด้วย
ก็ได้เลยคนก็ต้องเอาไว้ คาถา
คาถาของการบุญญา
ฟังคาถาของเรา อุอะราคะคุยนะเหตุ คาถานี่สุดยอดเลยเด้
สุดยอดแค่ไหน
สุดยอดขนาดเขามันสิแจ้งแล้วหัวหน้าที่ยางออกมาเลย แม่นว่าน่ะ
เดี๋ยว
เสียมือดีกับหนาเนี่ยมาคือเดี๋ยว
เสียกับกระโปรงมันก็ละอัน ไปถามออกจากใจไปแน่ เมื่อวานผมก็ไม่ได้ยินอุอาราคะเนี่ย สุดยอดแน่ๆพี่น้องครับผมผู้เอกกับหมอลำแน่ครับ ครับ
วันนี้แสดงเรื่องที่ล่าแล้วนะคะเด้อเมื่อนี้พอกันอยู่กาฬสินธุ์ค่ะเพื่อของใช้
งานเนาะนะครับลูกหลานสิเลอำลาพระจากเดินทาง